สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม minecraft เอาชีวิตรอด Hardcore EP 2 กันนะครับ เป้าหมายวันนี้คือเราต้องหาเหล็กให้ได้ไม่มีเป้าหมายดีกว่าครับทุกคน อันนี้ยังไม่ได้เผาไก่เลยนะ เดี๋ยวผมจะลองไปสำรวจข้างล่างระหว่างรอไก่ อุ้ยเจอเหล็กแล้วทุกคน เดี๋ยวโอ้โหเหมือง เดี๋ยวผมไม่มั่นใจก็เลย คนระวังนะครับห้ามไว้ใจเกม Minecraft เดี๋ยว
ฮัลโหล ด่าทำไม
วางท็อตเจอละ โอ้ทุกคนได้เหล็กมาเยอะ อุ้ย โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปก่อน ชึบ
อืม
โอ้โห โอเค โชว์ของผมบันไดละ
แล้วแต่
ยังไม่มีบ้านอยู่เลยทุกคน ผมน้อยสร้างเป็นทางกันไว้ก่อนนะครับทุกคน อันนี้คือบ้านชั่วคราวนะครับ อาจจะไม่สวย ก็ได้ยินคำว่าชั่วคราวไปแล้วนี่
อืม
เราก็จะสังเกตจากด้านล่างนะครับ ตรงนั้นก็อะไร ตรงนั้นก็มีเหล็กนะครับ นั่นแหละตรงนั้น ส่วนด้านล่างก็มีค้างคาวเฮ้ยเนสอุ้ย
โอเค มัน
ไปเอาเราอยากกลับบ้าน cobblestone โอ้โห เราจะขึ้นยังไงเนี่ย แม่พี่น้องชาวไทย โอเค เราจะสังเกตการกันต่อนะครับ
อืม
ส่วนข้างล่างนั่นผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรถ้าคนไม่เชื่อว่าผมเล่น hardcore ดูเลยนะครับ hard
ถ้าแสบคอที่รัก
โอเค ให้ไก่พอดี
ที่รักตัดเรื่องที่รักแสบคอไปได้ เชื่อเขา ทุกคืน
อร่อย อร่อยอร่อย
ขนาดคืนที่เขาอยู่อะเขายังมีการห้ามที่รักอะ แล้วคืนที่รักยังอยู่คนเดียวอ่ะ
เอา เหล็ก
จัดเต็มเลยแม่คุณ
ไปเผา ก็จริงด้วย
อืม
อันนี้
มันไม่คนมาช่วงเทศกาลมันเยอะ
ใช้เพื่อน
คนมันเยอะ
เชื้อเพลิงเชื้อเพลิง โอ้ย ดูซีจะได้เป็นอะไร
แต่ว่าช่วงเทศกาลอะมันไม่คนมาคนมันเยอะ
จะได้เป็นฐาน ชาโค โอเค แล้วก็เอาเหล็กไปเผา
เจ๊ก็ได้
เดี๋ยวอย่างวันนี้เราก็สังเกตการตั้งก่อนเลยนะครับ อ้าว พี่ค้างคาว พี่ไดโคล่า อ้าว พี่ไดโคล่าหาย
ไม่ได้หวัง
ผมก็อยาก เอ้ย เดี๋ยว ตรงนั้นลาวา ตรงนั้นอะ ตรงนั้นนะครับ ตรงนี้คงไม่เห็น
นะ
นี่ไงลาวาสีส้มๆนะครับ เล็กๆเล็กๆแต่คือเราจะไปตรงนั้นยังไง
จะมาซื้ออะไร
เหล็กแค่หูไม่พอทำเสื้อเกราะ
ลูกชายกำลังถ่ายคลิป
คือผมไม่อยากเสี่ยงนะทุกคน กลัว ตายนี่คือตายเลย
ผมก็บอกเอ้ยวันนี้ยังไม่มีรายได้เลยนะ งั้นเดี๋ยว namoru ไปถ่ายคลิปก่อน พอแล้วสองตัว
แต่ shader นี้มีดาวสวยมากเลยนะทุกคน แต่ทำไมรู้สึกแปลกๆกับดาว เด็กน่าจะได้แล้ว เผาแอปเปิลได้ไหม เด็กหกทุกคนเปลทำอะไรรู้แล้วทำอะไร pickaxe เหล็กสิครับรออะไร โอเคปลดล็อก achievement เดี๋ยวเราจะไปเก็บเหล็กตรงนั้นนะครับจนกว่าจะเช้าเนาะ
เออ
ลงไปเลยดีกว่าเสียเวลา
ใช่ ทยอยให้เดี๋ยวไปให้ที่ก้อน
เดี๋ยว 52ไปครับดอกไม้โอเค อุ้ย เดี๋ยววันนี้เราจะยังไม่มีสร้างบ้านนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอีอุ้ยอุ้ยอุ้ยเนตตุเนตตุ เมื่อกี้เห็นอะไรยิงมาไหม
ทัชชายเหรอ
ทุกคน โอ้ยพี่เกลเอ้ยดีนะไม่ยิงตกไปข้างล่างนะทุกคน สวรรค์ช่วยเราไว้นะครับทุกคน
อืม
ทุกคนเราต้องเชื่อพลังแห่งความหวังนะครับ แต่ผมจะขึ้นไปยังไงมีบล็อกอยู่ฉลาดเกิน
อืม
เฮ้ยเมื่อกี้กับตาย ดีนะมันอยู่ตรงนั้นนะคะทุกคน
น่าจะโอเคอยู่นะถ้าเป็น
ถ้ามันอยู่ตรงนี้นะเปี้ยว
ฟ้าทลายโจรเขาไม่ให้กินนะ
บุก ไม่อยากพูดเลยจะเป็นยังไง
อืม
ไม่เห็นตรง ลืมไปมีขวานอันนี้อยู่ โอ้โห เดี๋ยวพอตอนเช้าเราจะรื้อบ้านแล้ว ลงไปเก็บเด็กก่อน เชื่อผม แล้วธุรกิจจะรุ่งโรจน์ โอเค ดีนะไม่ตกตาย เจ้าพี่เกลนั่นแท้ๆ เราทำทางขึ้นไว้ด้วย
ครับ
โอเค ทุกคนเราไปดูกันว่าพี่เกลยังอยู่ปะ เหมือนพี่เกลจะไปแล้ว ไปสู่สุคตินะครับ ขอร้อง อย่าโผล่มาแบบนี้อีก อันนี้เหล็กใช่ไหมทุกคน ดีไว้แล้ว โอเค อุ้ยได้เหล็กเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาไปทำโล่หรือชุดเกราะดีทุกคน ช่วยกันคิด คิดแต่ไม่ใช่เพลงนี้นะครับ โอ้ย แต่ขึ้นมีดีก็ไม่ขึ้นเนาะ โอเค แต่คือเชื้อเพลิง โอเค เดี๋ยวเราจะเอาเชื้อเพลิงแค่1อันนะทุกคน เหมือนได้ยินเสียงซอมบี้ เดี๋ยวเร่งเสียงก่อน โอ้โห พูดตามคำขอเลยเนาะ ตกไป ตกไปเจ้าบี้ เออ ตกลงไป เจ้าซอมบี้ โอเค ได้เหล็กแล้วนะครับทุกคน แล้วเราก็จะเอาเหล็กมาเป็นเชื้อเพลิงของไอรอน อย่าบอก นะว่า โอ้เมื่อไหร่จะเช้า อยากให้เช้ามากเลยนะตอนเนี้ย โคตรทรหดเลย มีแอปเปิลอยู่ กินสิครับ รอเลย มีเนื้อหน้าเลยกิน หลอดอาหารเต็มก็ดีนะ แต่คืออาหารเป็นพิษ คนเหมือนผมได้ยินเสียงแมงมุมอะ โอเคได้เหล็กมา7แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคับจุดเกาะ เดี๋ยว ไอเหล็กเอาใช้เงิน โอเค อ่ะครับชุดเกราะ เพื่อความปลอดภัยของพวกท่าน โอเค ทุกคนตื้อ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 ปั๊มปัง ไม่น่าเล่นเลย โอเค ได้เหล็กมาแล้ว เดี๋ยวทุกคนเราค้ามยังไงนะ อย่างนี้ใช่ปะ แล้วก็วางเหล็กตรงนี้ อ่ะ ใช่ละ กด F อุ้ย เดี๋ยวอันนี้ โอเคนะครับสำหรับทุกคนส่วน minecraft EP นี้เราคงขอตก เฮ้ย จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บาย